ฮะ เก็บของบัดนี้ ฮะ
ว่าลอง
เขาก็ได้เก็บของ
ค่ะ
เขาก็ได้เก็บของเขาบ่ให้เล่นบ่
เพิ่นให้เล่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ใช้สถานที่
อ๋อ
ก็เลยได้ย้าย
กำลังย้ายครับพี่น้องครับ ผอ.เพิ่นบ่ให้นะครับ ไทบ้านเพิ่นประท้วงแล้วครับตอนนี้ อันนี้ย้ายสถานที่ครับ ครับ เพราะว่า ผอ.บ่ให้เล่นในโรงเรียนว่าซั่น ไทบ้านก็เลยสิย้ายไปกลางบ้านครับ เดี๋ยว นี่
อุ้ยหลานได้ใจ ไปกลางบ้านเดี๋ยวจ้างต่ออีก2 ชั่วโมงเลย
ยิ้มแห้งนะ ยิ้มแห้งแบบว่า
ไปกลางบ้านเลย
มื้อแลงมีงานจังซี้
เก็บเวทีแป๊บนึงครับ ครับ ไปกลางบ้านพี่น้อง ออกไปป้องนี่ เก็บเวทีกันครับพี่น้อง ไปเล่นกลางบ้านครับ ว่างานวัดเพิ่น ไทบ้านเพิ่นนั่นให้มาจอดเล่นอยู่ในโรงเรียน บัดนี้ ผอ.บ่อนุญาตนะครับ ผอ.บ่ให้ใช้สถานที่ ไทบ้านก็เข้ามาประท้วง ไทบ้านประท้วง <laughs> บัดนี้ เก็บเวทีครับพี่น้อง มานี่มา เดี๋ยวกดให้มา ดึง ถ้าดึง
ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงหมดเลย ปล่อยลงครับ ปล่อยลงครับ
ตึงปะล่ะ
ปล่อยลงเลยครับ มาเลยครับ
ดับเครื่องปั่นไฟบ่
ดับแล้วครับ
ดับเฮ็ดหยัง
ย้านมันฉุกเฉินครับ อย่างฉุกเฉินพะวงหลายทางครับ
บ่ต้องถอดโซ่ออกดอกวางเสร็จละ
เอาไว้ท่านี้เลยป่ะครับ
บ่เขาก็เสียบสลักในตัวเนาะ แต่ว่าโซ่เขาบ่ต้องปลด ง่ายครับพี่น้องง่ายครับตอนนี้
กดนะ
กดนี่ มีคนดันบ่ล่ะข้างหน้า
บ่ได้มันต้องโพสสูง
กดอยู่ดิ
ถ้ามันตึงครับ
กดอยู่ดิ โอ้ยเดี๋ยว พูน บ่เอาสลักเขา ลงเด้อออกข้างนอกออกก่อนพ่อบ่ต้องถอดออกใส่ถอดออกเฮ็ดหยัง
เออลืมสลักกันนั่นน่ะ
บ่ต้องถอดออกโซ่อะ เกาะซื้อก็ได้ดอก เกาะซื้อก็ได้ ย้ายสถานที่ครับพี่น้อง ไปเฮา จากสิเล่น10 โมง สิได้เลื่อนเวลาออกไปอีกครับ จากสิได้เล่น10 โมงก็สิฟาดไป11 โมงเลยเลื่อนเวลาออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเทเลเด้อมาแล้ว
พออย่างไร
ก็ว่าสิบ่ขอบเลยแต่ว่าก็ขอบเซเว่นเซหยัง
นะครับพี่น้องออกนอกโรงเรียนครับ ไทบ้านเริ่มบ่พอใจพ่อแล้ว ห้ามไปเรียนไล่ว่าซั่นว่า <laughs> เจ้าแม่แล้วว่า ห้ามไปขอผ้าป่าห้ามไปขออิหยังจากไทบ้านว่าซั่น เจ้าว่า เฮาก็บ่รู้เรื่องเด้อ ให้เพิ่นคุยกันเอง ไปกลางบ้านครับพี่น้องเลย โอ้ยพระเจ้ายืนรออยู่
แม่น บ่ต้องเอาเวทีลงแล้วเปิดข้างซื่อ
บ่ต้อง บ่ต้องเอาเวทีลงเปิดแต่ข้างเอา มันสิมีอั่น หม้องตั้งอั่นมอนิเตอร์บ่ล่ะ ครับผม
เอาชิดตรงนี้ไว้ตอนนี้เลยชิดตรงนี้เลย
อ๋อครับถนนนี่ปิดเลยบ่ครับ
ทางนี้เลยตรงๆนี้เลย
มันมีเส้นทางที่รถคันอื่นเข้าไปอ๋อมันมีรถไปอยู่เนาะ นึกว่ามันมีทางไป นั่นก็ได้ คนเบิ่งไปไสล่ะพ่อใหญ่ปลา ไปลงไปเบิ่งสถานการณ์
ไปครับนักร้องนำ
รถก็แล่นสวนกันไปมา
ได้พื้นที่แล้วครับพี่น้องครับ ครับผม เอาได้ จังไดเต็มที่เลย นี่แล้วครับพร้อมแล้วเรียบร้อยเลยครับ แม่ต้องถอยให้ละคน นี่ได้ คือไปอยู่คนนั้น พ่อเบิ่งนี่ เบิ่งรถนะเด้อสิถอยตั้งไม่มันเห็นช่องนี่
เดี๋ยว พี่จะเฝ้าเปิดพี่
แป๊บนึง
พี่จะเฝ้า
เดี๋ยวถอยรถมากัน
ถอยรถไปกันก่อนนะ
นี่เด้อ ให้มันเวทีเปิดช่องนี่เด้อ
ได้ตามสบายเลยครับตามสบายเลย เอาตามสบายเลย
กำลังกินข้าวแล้วเนี่ย เออ เอาพวกกันยังมากัน
ที่มันเนี่ยเศร้าอยู่เอาล่ะผมยังดอก
เอาละ
เศร้าผมยังดอก ลำบากเขาลำบากเขา
เข้าใจเข้าประตูทาง
เป็นอย่าง เป็นอย่างดอกเขาเข้าใจกันหมดละ
ติดรถเด้ติดรถเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ไป เดี๋ยว
เฮ้ยมึงกับบ่เบิ่งเอา ไปแล้ว ติดถนนเหรอเนี่ย เฮ้ย กูตีเราใกล้ไปเลยกูเต้น
แก่งผู้ใหญ่บ้านเลยเด้อ
เขาคุยกันแล้ว
ดังก็จับพี่โน่เกี่ยวอะไรกับพวกกูพี่โน่เป็นคนสัญญาพวกกูไม่เกี่ยว
เอาเขาตั้งนะด้วย ตั้งของน้ำเขาถาม
ระวัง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 สองคนระวัง
หมุนหมุน
เขาก็ปิดถนนอยู่นี่ล่ะ หามัน ถนนก็เสมอกันเนาะ
ครับผมเรียบร้อยครับพี่น้อง ง่ายมองง่ายสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเล่นอยู่กลางบ้าน นะครับผมหลังจากที่เขาไป จอดที่โรงเรียนพร้อมที่จะเล่นแล้ว วันนี้ผอ.เพิ่นบ่ให้เล่นนะครับ แต่ว่าไทบ้านเพิ่นก็ประท้วงอยู่ ไทบ้านประท้วงอยู่ ด่าโรงเรียนด่าผอ.อันนี้ก็ให้เพิ่นเคลียร์กันเอาเองนะครับเขาได้มองได้สถานที่แล้วกลางบ้านครับพี่น้องครับโอเคครับผมขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมกันแล้วครับ